ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน การบวชมีทุกปี จะบวชระยะสั้นหรือระยะยาว จะบวชเป็นเณรหรือเป็นพระในประเทศไทยของเรา ก็มีการบวชที่ ไม่เคยเหมือนประเทศต่างๆเขา อยากจะให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ได้พิจารณาว่าที่บวชบวชกันเนี่ย บวชบุญหรือบวชบาป พระคุณเจ้าก็ลองพิจารณาดู ญาติโยมลองพิจารณาพระดู ใครจะบวชพระลองพิจารณาดูว่าการบวชเราจะเดินทางเส้นบุญหรือเส้นบาป อาตมาได้ประมวลการบวชในประเทศไทยของเราเป็นสิบสี่แบบ คือ บวชเพื่อมีอยู่มีกิน บวชเพราะสิ้นคนที่พึ่งพา บวชเพื่อรักษาโรค บวชแก้โชคลาง บวชล้างอัปรี บวชหนีคดีอาญา บวชปิดตาบิดามารดาก่อนตาย บวชให้พ่อแม่ได้เกาะชายผ้าเหลือง บวชเปลื้องคำสาบาน บวชเปลื้องคำบนบาน บวชในฐานะเป็นลูกหลานกตัญญู บวชเพื่อเรียนรู้ธรรมะ บวชเพื่อละกิเลส บวชบวชเพื่อเข้าสู่เขตพระนิพพาน สุดท้ายบวชเพื่อประจานตนเองและวงตระกูล พระพุทธศาสนาเป็นสิ่งประเสริฐ อาจจะสามารถบันดาลบุญได้ ในทางเดียวกันก็สามารถให้บาปให้โทษต่อผู้ที่บวชได้ ยิ่งคนนับถือศาสนามากเท่าไหร่ บุญเราก็ได้มากเท่านั้น แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าทำไม่ดีสังคมก็ลงโทษ ซึ่งปรากฏตามสื่อนี้ หรือตามสื่อต่างๆ ที่เราได้ดูกันทุกเมื่อเชื่อวัน เพราะฉะนั้นจึงขอให้พระคุณเจ้าภิกษุสามเณรที่บวชอยู่ สมภารเจ้าวัด จงพิจารณาการบวช อบรมพร่ำสอน ให้ญาติโยมดูการบวชของพระ ให้พระที่บวชแล้วได้สำรวจตัวเองว่าเราบวชในสถานะไหน แล้วก็เมื่ออาศัยพระศาสนาแล้ว ก็จงให้พระศาสนาเป็นประโยชน์ต่อมรรคผลนิพพาน